ศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะครับร่วมแสดงมุทิตาจิตแด่พระครูสิริปัญญาวงศ์เจ้าอาวาสวัดสวนมะม่วงในโอกาสที่เข้ารับประทานปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิตกิตติมศักดิ์นะครับจากมหาวิทยาลัยจุฬาราชวิทยาลัยสาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธครับ ที่วัดสวนมะม่วงตำบลตลาดจังหวัดจันทบุรีคณะศิษยานุศิษย์และพุทธศาสนิกชนจำนวนมากได้ร่วมแสดงมุทิตาจิตแด่พระครูสิริปัญญาวงศ์เจ้าคณะอำเภอขลุงเจ้าอาวาสวัดสวนมะม่วงในโอกาสเข้ารับประทานปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต กิตติมศักดิ์นะครับจากมหาวิทยาลัยจุฬาราชวิทยาลัยสาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธ พระครูสิริปัญญาวงศ์หรือจำลองสิริปัญโยอายุเจ็ดสิบพรรษาห้าสิบวิทยาฐานะนักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรมสามประโยคและประกาศนียบัตรการบริหารกิจการคณะสงฆ์เป็นพระมหาเถระผู้ประกอบด้วยศีลาจารวัตรอันงดงามมีปฏิปทาน่าเลื่อมใส รับภาระงานคณะสงฆ์บำเพ็ญหิตานุหัตประโยชน์แก่สังคมประเทศชาติและพุทธศาสนาอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดสวนมะม่วงเจ้าคณะอำเภอขลุงรองประธานคณะกรรมการหน่วยวิทยาบริการคณะสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณ์วัดไผ่ล้อมพระอารามหลวงโดยมีประสบการณ์และผลงานมากมายเช่นได้ส่งเสริมให้มีการประชุมพระสังฆาธิการในเขตปกครองและเยี่ยมเยียนเจ้าอาวาสวัดและเจ้าคณะตำบลในเขตปกครองเป็นประจำทุกเดือนเดือนละ หนึ่งถึงสอง ครั้งจึงทำให้คณะสงฆ์ในเขตปกครองเป็นไปด้วยความเรียบร้อยไม่มีอธิการเกิดขึ้นด้านการศาสนศึกษา และการศึกษาสงเคราะห์มอบทุนการศึกษาเด็กและเยาวชนที่ยากจนแต่เรียนดีและมีคุณธรรมปีละ ห้าสิบถึงหกสิบ ทุนทุนละ สามพัน บาทได้มอบทุนการศึกษาเด็กและเยาวชนที่สอบได้ธรรมศึกษาตรีโทเอกทุนละ สามพัน ห้าพัน บาทปีละ สามสิบถึงห้าสิบ ทุนได้ส่งเสริมการศึกษาระดับอุดมศึกษาปริญญาตรีและปริญญาโทด้านการเผยแพร่เป็นหัวหน้าพระธรรมทูตประจำอำเภอขลุงและเป็นพระธรรมทูตประจำจังหวัด โดยได้จัดให้มีการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อนปีละหนึ่งร้อยยี่สิบรูปทุกปีจัดให้มีการบรรพชาสามเณรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเป็นประจำทุกปีและส่งเสริมให้วัดในสังกัดนะครับร่วมจัดบรรพชาอุปสมบทเฉลิมพระเกียรติถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทุกปีเช่นกัน ซึ่งส่งเสริมให้มีการจัดบรรพชาอุปสมบทธรรมทายาทในโครงการอุปสมบทมหาภิกษุ หนึ่งแสนรูปพร้อมจัดให้มีสถานที่ปฏิบัติธรรมของพระภิกษุร่วมจัดให้มีการบวชอุบาสิกาแก้วเป็นวิทยากรอบรมในโครงการต่างๆของคณะสงฆ์ ด้านสาธารณสงเคราะห์ได้จัดให้มีการพัฒนาบูรณะถาวรวัตถุ ในวัดสวนมะม่วง ราคาค่าก่อสร้างประมาณ สามสิบ ล้านบาท สร้างศาลาปฏิบัติธรรมเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ค่าก่อสร้างประมาณ สิบ ล้านบาท ได้ร่วมสมทบก่อสร้างและบูรณะอาคารของวัดในเขตปกครอง และวัดต่างๆในจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นที่ยอมรับของพระสังฆาธิการ ในในเขตปกครองเป็นอย่างดีนะครับ อีกทั้งยังได้ร่วมเป็นเจ้าภาพจัดสร้างพุทธมณฑลจังหวัดจันทบุรี พระครูสิริปัญญาวงศ์ยังได้รับการยกย่องจากการพัฒนาวัดให้เป็นวัดพัฒนาของกรมศาสนา จากสมเด็จพระพุทธาจารย์ ประธานคณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช ได้รับเกียรติบัตรนะครับ ผู้อุปถัมภ์หน่วยบริการ จากสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ คณะผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช และได้รับรางวัลพุทธคุณูปการ โครงการคนดีศรีสภา จากสภาผู้แทนราษฎร พระครูสิริปัญญาวงศ์ยังเป็นรองประธานคณะกรรมการหน่วยวิทยาบริการ คณะสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดไผ่ล้อม และเป็นประธานดำเนินงานก่อสร้างอาคารเรียนหน่วยวิทยาบริการ คณะสังคมศาสตร์ เป็นคณะกรรมการ ผู้ทรงคุณวุฒิ เป็นอาจารย์สอนหลักสูตรประกาศนียบัตร การบริหารกิจการคณะสงฆ์ อีกทั้งยังส่งเสริมและสนับสนุนกิจการของมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย วัดไผ่ล้อมด้วยดีเสมอมา จึงได้รับประทานปริญญาพุทธศาสตร์ มหาบัณฑิต กิตติมศักดิ์ จากมหาวิทยาลัยจุฬาราชวิทยาลัย สาขาวิชาการจัดการเชิงพุทธในครั้งนี้